สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเสนอการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า DC นะครับด้วย multisim โปรแกรมนะครับ ในหัวข้อที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ ผมโฟกัสมาในเรื่องของเมื่อเรามีความต้านทานปรับค่าได้ในวงจรนะครับ เรามาดูกันนะครับ ครับเริ่มต้นก็เหมือนวิดีโอชุดที่แล้วผมได้แนะนำนะครับ เราเริ่มต้นด้วยเอาแหล่งจ่ายนะครับ ที่เป็น DC source มาวางนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาอุปกรณ์ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวต้านทานนะครับ ในที่นี้ผมเอา 1K โอห์มมาวางนะครับ โทษที เอาความต้านทานนะครับ ซึ่งในกรณีความต้านทานมันจะมี 2 ลักษณะนะครับ ดังนี้นะครับ ถ้าเป็นความต้านทานแบบ fix ค่าโดยทั่วไปนะครับ มันก็จะมีค่าคงที่นะอันนี้ผมมาวางไว้ตำแหน่งนี้นะครับ แต่มันมีความต้านทานอีกชนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าความต้านทานปรับค่าได้หรือ variable resistor นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายลูกศรนะครับ ปรับค่าได้ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะ rotate หรือหมุน ให้ทิศทาง ที่ถูกต้องนะครับ เมื่อวางเรียบร้อยนะครับ เป็นเรื่องของการ ต่อวงจรเช่นเดิมนะครับ คลิกจากจุดต่อนี้นะฮะเชื่อมต่อ อุปกรณ์เข้าด้วยกันนะ ก็ผ่านอุปกรณ์ตัวที่เป็นความต้านทานปรับค่าได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ต่อ ground node นะฮะเราเหลือ ground node ก็ เป็น ground นะครับ <coughs> เมื่อเราทำการ ต่อวงจรเรียบร้อยนะครับ ต่อวงจรเรียบร้อย โทษทีนะครับ เมื่อเราทำการต่อวงจรเรียบร้อย ทีนี้มาดูการใช้งานความต้านทานนะครับ ในกรณีแหล่งจ่ายแรงดันเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเซตค่าแรงดันตามที่ระบุในที่นี้ 12 โวลต์ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ความต้านทาน R1 เป็นความต้านทานคงที่ 1K โอห์มแต่ทีนี้มาดูในกรณีความต้านทานที่ปรับค่าได้ที่ใส่เข้ามานะลูกศรชี้แสดงปรับค่าได้ มาดูรายละเอียดดังนี้นะครับ คลิกเข้าไปข้างในนะครับ มันจะมีค่าความต้านทาน ที่ 100%เป็นกี่โอห์มในที่นี้เป็น 1K โอห์มนะครับ อักษรตัวถัดมาจะเป็นอักษรเขาเรียกว่า key ประโยชน์ของ key เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ อักษรมีให้เลือกตั้งแต่ A จนถึง Z นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้ว increment คืออัตราที่เราจะเปลี่ยนแปลงความต้านทานคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีละ กี่เปอร์เซ็นต์ default อยู่ที่ 5%อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนครั้งละ 5 10 15 20 จนไปถึง 100% หรืออาจจะครั้งละ 10 ก็ได้นะหรือจะครั้งละ 1%อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ในที่นี้ผมจะเอาที่ 5%ตามนี้นะครับ อักษร A มีประโยชน์อะไรเรามาดูกันต่อนะ อันนี้เสร็จเราก็เสร็จการต่อวงจรนะครับ เราก็จะมาดูแรงดันดู เดี๋ยวนะครับ เราอุปกรณ์ที่เราจะไปวัดก็เอามาวัดแรงดันก็เหมือนเดิมนะครับ ผมขยับตัวนี้ลงมาให้ใกล้ๆตรงนี้นิดหนึ่งนะ ขยายขึ้นมานะฮะ ผมจะมาดูให้ดูว่าผลของความต้านทานต่อแรงดันเมื่อเราปรับค่า R load ตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็สั่งรันนะครับ ทีนี้อักษร A ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้านักศึกษานะครับไปกดที่ตัว A แล้วกด A ย้ำไปเรื่อยๆนะมันก็จะเลื่อนขึ้นนะ แต่ถ้ากดชิปค้างไว้แล้วกดตัว A นะฮะมันก็จะถอยลงนะฮะ อันนี้หมายถึงว่าเราไม่ต้องไป control ที่เมาส์นะครับไป control ที่ตัวอักษรตัว A ในคีย์บอร์ดนะ ผมก็สามารถเพิ่มหรือลด ซึ่ง จะเห็นว่าแรงดันมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ แรงดันตรงนี้มาดูนะครับ ผมกดตัว A เพิ่มขึ้น แรงดันที่ตกคร่อม R ตรงตำแหน่งนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะจนถึง 100% ก็จะเท่ากับ นะ6 โวลต์นะ กดอย่าลืมนะครับ กดชิปค้างไว้แล้วกดตัว A นะครับ มันก็จะเป็นการลดค่าลงไปนะเราสามารถเพิ่มหรือลดค่าได้ นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับกรณีในวงจรที่เรา ทำการทดลองหรือวิเคราะห์วงจรเมื่อมีเปลี่ยนค่าความต้านทานโหลด หรือ ในส่วนต่างๆของวงจรนะครับ ครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอนำเสนอการใช้ความต้านทานปรับค่าได้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ